สวัสดีจ้าแม่ๆ นะครับ อย่าเลื่อนผ่านนะครับ วันนี้มาบอกบุญนะครับ ใครที่เลื่อนผ่านแบบนี้ขอให้เรามีบุญสัมพันธ์กันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 13 สิงหาคมนะครับ 2568 ก็ขอให้ท่านที่ผ่านแบบนี้เรามีบุญสัมพันธ์กันครับ ฐานดวงของท่านจะนำความโชคดีมาให้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ทั้ง 7 วันเกิดเลยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ฐานดวงทะเบียนรถเบอร์โทรเลข 3 ตัวท้ายบัตรประชาชนท่านจะนำความโชคดีมาให้ ใครที่มีฐานดวงที่ลงท้ายด้วย 4583 นะ 8453 นะ 583 584 ครับนะ วันพรุ่งนี้ดวงของท่านโดดเด่นมาก แล้วก็ครับนะ 37 นะ 85 ครับ 3785 นะครับ 3784 นะครับ ก็เป็นฐานดวงเบอร์โทรเลข 3 ตัวท้ายโดยบัตรประชาชนท่านโดยเฉพาะ 8483 นะ 85 นะครับนะ 87 นะครับ แล้วก็ 7337 นี้โดดเด่นมากๆ นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฐานดวงอีกตัวหนึ่งก็คือ 821 921 ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับ สาธุ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่า 21 วันแม่มันจะมาไหม น่า